สวัสดีครับตา
สวัสดีค่ะตา
ครับผม
ดี
ตาสีฝันดี
ตาสีฝันดีว่าสันปัว <laughs> ฝันบ่ตางวดนี่
ว่าฝันมันฝันอยู่หรอก
เว้าพื้นฝันนี่ฝันอยู่
เออ
ฝันตลอดเลยไหมบ่ตา
ฝันตลอด
ฝันสุ <laughs> โอ้ผู้ลังคนนี่เขาเจ้าคือว่าฝันยากแต่
แต่ว่านอนหลับลง
ตานี่พอตาหลับลงเนี่ยมันฝันรวด
โอ้ยก้าวไปรุ่นแล้ว
โอ
หัวถึงหมอนฝัน้เล่นบ่
เออ
<laughs> พ่อ
เออ
แล้วแต่จะค่ำแล้วแต่สิมืดสิแจ้ง
ค่ะ
เออ แล้วแต่สิค่ำสิมืดสิแจ้ง
เอาไปมากมันก็ แล้วหาเจ้ากับ พ่อดีเนาะพ่อดีหัวหลับมันก็ฝันอะไรเกี่ย
ครับ
หาเจ้าก็มาฝันก่อนจะแจ้งไปเสร็จแล้ว
ครับ เอาตา ฝนตกแห้งมาน้ำทั้งนี้น้ำห้วยสงครามนี่คือขึ้นหลายแต่ตานี่
แห้งอยู่
เหมือนปลาไปหมดระบ่ปลา
ไปก็ไปก็ไปก็มาละ
ถ้าโตหลุดออกจากเขตพื้นที่วัดนี่มันเรียบร้อย
ติดสะดุ้งไง
เอาแล้วแต่มัน
มันเป็นติดสะดุ้งไงให้เจ้า
แล้วแต่มันจะไปแล้วคือจะมูจะมาหานี่แหละ
<laughs>
ไปดีคือดีก็ดีคือว่าอะไรก็ไปถึงตัวถึงยังก็ไปสั่นแล้ว
เออ เอออันนี้แม่น้ำสงครามนะครับผู้ชมห้วยสงครามบ่ตา
เอาตรงข้ามแล้วมาแก้พุ่น
อ่า
ผู้เล็กพุ่น
อ
รอวัดหลวงพ่อืวันพุ่น
ม
โอ
ครับผม้ อ่า
มารอวัดได้ที่ละห้วยนั่น
ครับ
มารัดพุ่น
อืม
คันไปน้ำสายห้วยนี่พ้อเลยแม่นบ่พ่อ
เออ
พ่อ
ครับ
อืม
เคยไปอยู่วัดเพิ่นก็ได้
ครับผม ปลาเขตนี่ไอปลาตรงนี้พี่น้องเคยให้อาหารแต่ว่าหันน้ำมานี่น่าจะไปน้ำน้ำหมดเลยพี่น้องนี่ นี่ปูเห็ดบางนี่ปูกับ
ไปมันก็กลับมาเขา
มันจะกลับมาได้บ่พ่อมันบ่ไปถึก
มันติดสะดุ้งเขาเจ้าล่ะ
เออ
โอ้สมมันบ่สิแล้ว
เลยเขตไอ เลยเขตไอราชไอเขตไอนี่พี่น้อง อันนี้เขาจะเป็นเขตที่ว่าอนุรักษ์พันธุ์อยู่พี่น้องแต่ว่าเลยลงไปเนี่ย
เลยสะพานไปน่ะแม่น
เลยสะพานไปนี่มีแต่ไอ้ย่อใหญ่มีแต่สะดุ้งใหญ่ให้เจ้า <laughs> แต่ว่าเขตนี่เขตบริเวณนี่พี่น้องเขตอภัยทานนี่พี่น้องนะครับเขาเจ้าห้ามจับปลาเขตนี่ ห้ามจับปลาแต่ว่าเลยออกไปนี่พี่น้องมีแต่สะดุ้งใหญ่เป็นแถว
<laughs>
เออ นะครับชาวบ้านเพิ่นก็ทำมาหากินถ้าตัวใดหลุดออกไปมันเรียบร้อย
เหลือแต่เกล็ด
ว่าก็แล้วแต่เธอแล้วนะ
แล้วแต่ <laughs>
ถ้าจะได้บุญวาสนาเธอแล้วนะ
แล้วแต่วาสนาป่าเออ ฝันบ่พ่อฝันบ่ตา
ฝันกันว่า
ฝันว่าจังไดเอาเราให้ลูกฟังนะ
ฝันว่าเห็นก็มาล่ามพ่อไปแล้ว
ฝันเห็นว่ามาล่างพอ
ไปขี่รถคันแดงมาใส่เฮียน
ขี่รถคันแดงมาได้ใส่อยู่เฮียน ครับ
เอาไปขี่มาเลยกลับขึ้นไปจอดน้องเขา
อืม ไปจอดหม้องเก่า
มานั่งพอมาหาเก่าอีกแล้ว
โอ้ อืม ขี่รถมอเตอร์ไซค์คันแดงอยู่เฮียนขี่ไปใส่
แล้วเจ้าขี่ไปใส่แล้วแต่ว่ามันขึ้นไปจอดหัน
ขึ้นไปจอดที่เก่าเออจะขี่ไปใส่ อ่า อืม ทะเบียนรถตัวใดล่ะทะเบียนมอเตอร์ไซค์
8902
8902
เออ
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์8902
ครับ
ขี่ออกจากเฮียน
เที่ยวจากเฮียน
มอเตอร์ไซค์สีแดงขี่ออกไป
สีแดง
มาล่างพอ
เออ
คือพอของตาเห็นบ่
พ่อละผู้บังเกิดเก้าละ
เพิ่น ผู้บอกตัวใดกับ
ผู้บังเกิดเก้าละมาล่างพ่อละ
ผู้บังเกิดเกล้า <laughs> มาล่างพอ
ผู้ให้กำเนิด
อืม
ขี่ออกไปจากบ้านแล้วก็ขี่กลับขึ้นกลับมาจอดที่เก่า
เขาขึ้นมาจอดแล้วก็
ทะเบียน8902คือบ่บอกแต่งวดที่แล้วพอ
แน่ มันก็ของก็ฟันนั่นดิ
<laughs> งวดที่แล้วบ่ได้มาหาหน้าตาเนาะ
เออ
เออ บ้านเลขที่เท่าไหร่ตา
86
บ้านเลขที่86บ้านเลขที่ตา86เอาพอตอนเพิ่นเสียเพิ่นอายุเท่าไหร่ จำได้บ่
จำไม่ได้ตอนนี้
จำบ่ได้บ่เสียโดดแล้ว
แต่เดี๋ยวแล้ว
มาล่างเป็นมาล่างแล้ว8902ถ้าตาจะ ไอ ให้ FC เพิ่นตาจะให้ตัวใดล่ะมักตัวใด
เป็นให้จุ่มๆเรียกไล่ใช่รุ่นแล้วเรียกรุ่น
เลขท้ายรถเนี่ย
เออ
มักตัวใดล่ะตา มัน4ตัวดิ8902
มันก็ซี่ล่ะ ผมก็เนี่ยก็เน้น02ไปนี่แล้ว20ไปนี่แล้ว
20 คือตัดก็คือตัด902นี่เลย
อืม เออตัดเลย
ตัด902เลย เน้น02เลย
02
โอ้ ตาเพิ่นฝันว่ามาล่างพอของตาได้พี่น้องเด้อ ขับรถมอเตอร์ไซค์สีแดงคันอยู่เฮียนตา ขับออกไปข้างนอก บ้านแล้วก็กลับเขามาจอดไว้ในบ้านที่เก่า
เพื่อก่อน
ถ้าเป็นงวดที่แล้วนี่แต่มันจะ จังเนาะปาตาเนาะ89เนี่ย8902อันนี้มันออกไปแล้วท่านผู้ชม ออกไปแล้วแล้วฝันแม่นเลยเนาะตาเนาะ
ออกไปแล้วฟันแม่นปานนั้น
ฝันแม่นปัญญัง ตัวไหนก็ตีถูกเนาะตาเนาะ
คือ
ถ้ามันออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว เริ่มที่แรกนี่ตียาก
เออ เออ มีตัวมักบ่ล่ะงวดนี้มีตัวมักในใจบ่หรือทะเบียนรถเลย
เอาเรียนรถนะนี่ใจ
ทะเบียนรถเลย
อันเสริมเก่านี่จะมือว่านนี่แหละว่าเสริมยังคือ
เสริมยังตา
ไปกลางผ้านั่นเกี่ยวโกโก้เนี่ยเกี่ยวโกกานี่ผ้าเจ็ดสี
ครับ ไปตากผ้าเจ็ดสี
เอาผ้าเจ็ดสีเกี่ยวโกโก้อ้อม
อ๋อเอาผ้าเจ็ดสี
เอาไปล้อม
ล้อมโกโก้มัดโกโก้ไว้
ไป ไปพัน โกโก้
พัน
โกโก้ใหญ่เนี่ย ครับ
บ้านนี้ อีอันนั้น อีมาเห็นน้ำนั่น มันก็มาไม่จับซอยกันละ
ครับ
เรื่องปูมันละ
ปูกับซอยจับน้ำ
เออปูก็จอยจับไล่หันไล่นี่
ครับ
อีน่ะเป็นไปเห็นพญาคันคากอยู่หัน
ครับ เห็นพญาคันคากคางคก
ข้าโคงนั่นแหละ
ครับผม
ตัวส้ม
ตัวใหญ่เลย
ไง
ครับ
มันก็ กำมันก็จับบ่โดน
ครับ
พอดีจับขึ้นมาปุ๊บ เบ่งเหี่ยวใส่มันโดดใส่เหี่ยวอีอัน
เหนียวใส่เลย
เหี่ยวใส่อีอัน
ครับ อืม
เอาแล้วเอามาให้หมู่เบิ่ง จังซั่นจังซี่ บาดนี้ก็ลุกขึ้นไปไว้ของเขา บาดนี้
เห็นตัวเลขบ่ตา
เขาก็เบิ่งอยู่ล่ะเบิ่งเขาว่าจังไดอยู่หั่นล่ะแต่ว่าเขาก็เท้า
ครับ
แป้งทาโป้งให้เพิ่นอยู่ละ
ทาแป้งให้เพิ่นพร้อม ครับ
แต่ว่าบ่ได้เบิ่งนำตัวทาแป้งดอก
ครับ
ผู้ขายจะบอกเพิ่นลักษณะของตัวเพิ่นเลย
ครับ
พอพญาขาเพิ่นก็มีอยู่สี่ตีนสี่ขาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
จ้ะ
บาดนี้เอามางวดสองนี่ยกขาหน้าขึ้นจังซี่
ครับ
แว่ๆลง
ครับ
ขาหนึ่ง
ครับ
เอา
อืม
คือเป็นจังซั่นวะ
อืม
ก็เลยโมทนานำเขาซื้อ
ครับ
ไว้
ตัวใดล่ะตา
ซื้อตัวนี้ละซื้อ9449นี่แหละเท่านั้น
เอาคือตีเป็น94
เอ้า
ห่วยได้แล้ว ว่าก็จะ
พญาคันคากมีสี่นิ้วบ่
ทั้งนี้มันเกิดวิซีนี่ที่หาไป
อ
ปกืติว่าน้ำพญาให้ข้างแล้ว
ม อือฮึ
ตีไปน้ำกบกบมันก็จะเข้าไปนั่น
เอาไปข้างล่างเลยตีเป็นน้ำกบ
ว่า
เออ
ลักษณะของกบเนี่ย
ซีเดี๋ยวบัดมาแต่ใส่ซีบัดเนี่ย
ซี่กับขาเพิ่นได้ซี่ตัว
ขาเพิ่นโย่ขึ้นข้างหนึง บ่มันเพิ่นย่อขึ้นข้างหนึงจะเป็นหนึ่งบ่91บ่
แต่แล้วมันมือกี่ได้บ่
อ่า
บ่มีย่อขึ้นกลับไม่ใช่ได้
อ่า
ย่อมือสัก
มือ มือเพิ่นจังซี่เพิ่นย่อขึ้นข้างหนึง เออ914แล้ว
โอ้แม่นตัว
<laughs>
แต่ผมว่าซื้อที่เก้าสี
เออ 94ไอ้ที่ว่าไอ้
กลับไปกลับมาแล้วก็
ตาเพิ่นว่าไปเอา ผ้าเจ็ดสีไปผูกต้นโพ
พ่อใหญ่นี่
ต้นโพใหญ่นี่ผ้าเจ็ดสีต้นโพใหญ่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าจะถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับท่านผู้ชมนี่ ครับเห็นต้นโพใหญ่บ่พี่น้อง นี่ครับ ผ้าเจ็ดสีนะครับไปผูกต้นโพใหญ่สาธุเด้อปู่เด้อ ขันเป็นจังบุญให้มันได้โชคนำเพิ่นว่าเห็นพญาข้างคกตัวบักใหญ่นะครับ เออ แล้วก็จับมาเพิ่นเหี่ยวใส่ผู้จับ
เราจะผู้จับ
เหี่ยวใส่ผู้จับ อ่า อืม
จับมาและบาดนี้มันก็
ครับ
มานั่งจังซี่ล่ะมานั่ง หงาย
ครับ
พญาข้าขาเกี่ยวแป้งบ่ได้
อืม
ว่าสิไปก็เต้นต่ำเมืองพอดี
ครับ
เต้นต่ำเมืองอยู่มันละมา ก็เลยบอกเขาว่านั่นล่ะเพิ่นบอกสูแล้วเลขก็อยู่นำมึงนั่นล่ะ
ครับ ครับ เอาเดี๋ยวเบา
ถูกว่าซื้อ
แล้วผู้ที่เพิ่นตำนั่นเพิ่นได้ตัวใด
เท่าเขียน
เขาเบิ่งอยู่บ่คักนำของอันทาแป้งนั่นน่ะ
ครับ
แล้วเขาเจ้าได้บอกตาบ่ว่าตัวใดบัดนี้
บ่
อืมเพิ่นบ่ได้บอก
แล้วเขาเจ้าท่าแป้งอยู่
เรียกท่าเรียกว่าตอนนี้ล่ะว่า94 94 49ใช่
อ่า 9449เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับ หาได้โชคนำตา ตาฝันเห็นมาล่างพ่อนะครับ พ่อของตานี่แหละนะครับ เพิ่นเสียไปโดนแล้วนะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์คันสีแดงนะท่าน ขับออกไปจากบ้าน แล้วก็กลับเข้ามาจอด ทะเบียน 8902 นะตาเนาะ แต่ว่าตาละมัก 02 เนี่ยท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าตัดให้คือ 902 นะพี่น้องเด้อ สามตัวตัวนี้แล้วเนาะตาเนาะ
จ้า
ท้ายทะเบียนรถนะครับ ถ้าบ้านเลขที่ บ้านเลขที่เท่าไหร่ตา
86
บ้านเลขที่ 86 เอาคือท่านได้เขียนให้ล่ะ เดี๋ยวเขียนให้ก่อน
ใช่แล้ว
ครับผม เลขที่ตาให้แล้ว 86 พี่น้องนะครับ แต่ว่าตาว่านะครับ เอาผ้าเจ็ดสีไปผูกต้นโพธิ์ใหญ่พี่น้อง เห็นพญาคางคกนะครับ ตาเพิ่นมักนี่แหละ เพิ่นว่า 94 เพิ่นยกมือ ยกมือหน้าขึ้น ยกขาหน้าขึ้นท่านผู้ชม แต่ว่าตามักก็คือ 02 บ่าวเฒ่าตัดให้นำคือ 90 92 พี่น้องผู้ใดมัก 802 นี่ ในสี่ตัวนี่จับวินเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเนาะตา
เออ
ทะเบียนรถตาบ่าวเฒ่าตัด 890 ให้นำ บ้านเลขที่ 86 สองตัวกับ 02 90 92 พี่น้อง ผู้ใดมัก 802 ก็จับใส่เอา 80 82 แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะ ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เนาะตาเนาะ หาได้โชคนำตาเพิ่นนี่พี่น้อง ตาสีฝันแม่น เม็ดเดียวคือ 02 มักคือ 02 นะตาเนาะ ตาว่า 02 ถ้าผู้ใดมักตัวเดียวกับ 94 นี่ท่านผู้ชม นี่ครับผม หาได้โชคนำตาเพิ่นนะพี่น้องเด้อ โอ้ 89 ในงวดที่แล้วนี่คือตรงคักแท้ตา
ตรงก็เป็นหยัง
เออ มันออกไปแล้วนะตา
ออกไปแล้ว
เอา ขอบคุณตาสีครับผม เอา ขอบคุณครับตา ขอให้ได้โชคนำนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ